สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เรามีสาระดีๆจะมาเล่าให้ทุกคนฟังช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่งานเต้นงานแข่งเต้นต่างๆเริ่มแบบหลั่งไหลเข้ามาเริ่มผุดขึ้นจากหลายๆที่จังหวัดชัยภูมิเองก็มีงานเต้นมาปะปายนะครับมีแบบแข่งโคบแข่งนั่นแข่งนี่นิดหน่อยเพราะสถานการณ์ต่างๆบ้านเมืองเรามันก็เริ่มที่จะโอเคขึ้นแล้วเนาะใกล้จะปกติและเพราะงั้นงานแข่งเต้นมันก็เลยเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าที่เนี้ยมีคอมเมนต์ย้อนหลังคลิปเก่าๆเราที่เป็นคลิปเต้นนะเยอะมากเกี่ยวกับแนะนำการแข่งเต้นการจัดเพลงโชว์อะไรต่างๆแล้วเราก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าอ่ะเราอยากแนะนำคนที่เต้นใหม่เด็กโคฟใหม่ที่ยังไม่เคยลงงานแข่งเต้นหรือมีประสบการณ์บ้างนิดหน่อยอย่างเงี้ยว่าจะแข่งเต้นน่ะต้องใช้อะไรบ้างมีลำดับขั้นตอนยังไง1 2 3ใช้เพลงอะไรเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนที่จะลงแข่งเลยนะคิดก่อนว่าเป้าหมายของทุกคนคืออะไรเป้าหมายของพวกแกคืออะไรเป้าหมายของทีมคืออะไรและเป้าหมายนั้นจะต้องเหมือนกันทั้งทีมทั้งทีมนะทั้งทีมมีกี่คนคุยกันในทีมก่อนว่าอยากจะทำอะไรงานแข่งเต้นเนี่ยอยากชนะหรืออยากเต้นเฉยๆมันมีนะบางคนที่แบบว่าอยากที่จะไปเต้นบนเวทีเฉยๆอยากไปเต้นกับเพื่อนอยากหาเพื่อนอยากมีสังคมเต้นอยากคุยกับคนที่คุยเรื่องเต้นเต้นเข้าใจอย่างเงี้ยแค่อยากแค่นั้นอะไม่ได้ต้องการจะชนะไม่ได้ต้องการที่จะแบบเก่งขึ้นแข่ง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 เพื่อที่จะไต่ระดับสูงไปเรื่อยซึ่งมันไม่ได้ผิดนะเราไม่ได้บอกว่าอันไหนผิดอันไหนถูกนะแค่ถามย้อนกลับไปในความคิดของตัวเองเฉยๆว่าทุกคนต้องการแบบไหนมีคนที่อยากเต้นเฉยๆแล้วใช่ปะมันก็ต้องมีคนที่อยากเต้นแล้วได้รับชัยชนะซึ่งเราเองเราไม่ได้ชอบที่จะเต้นอยู่เฉยๆเราไม่ได้ชอบเต้นหน้ากระจกแบบถ่ายคลิปเต้นแมนวันเราชอบแข่งเต้นความคิดของเรานะเราอยากแข่งเต้นเราชอบแข่งเต้นและการแข่งเต้นเราต้องการที่จะชนะเราอยากที่จะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆเราอยากเก่งไปพร้อมกับทีมชนะอันดับ 1 1 1 1 ขึ้นไปเรื่อยในทุกๆงานที่เราลงแข่งนี่คือ mindset นี่คือความคิดของเราเพราะงั้นกลับไปถามตัวเองและคนในทีมแล้วก็ปรับจุดมุ่งหมายให้มันตรงกันก่อนนะครับนึกออกปะสมมติมีทีม7คน5คนน่ะอยากชนะอีก2คนอยากเต้นเฉยๆอย่างเงี้ยคือจุดมุ่งหมายมันก็ไม่เหมือนกันแล้วกลายเป็นว่า5คนน่ะตั้งใจมากแต่อีก2คนก็คือเต้นไปเฉยๆเพราะแค่อยากเต้นนึกออกปะมันคนละ mindset กันคนละความตั้งใจกันนะมันจะไปไม่ตรงกันนะครับพอทุกคนรู้แล้วว่าต้องการอะไรทุกคนก็ไป step ต่อไปถ้าทุกคนแค่อยากเต้นเฉยๆแค่อยากมีเวทีแสดงก็ไม่ต้องซีเรียสทำทุกอย่างที่อยากทำแค่นั้นครับแต่ถ้าทุกคนมีเป้าหมายที่จะชนะอยากได้รางวัลอยากเก่งขึ้นอยากมีประสบการณ์ก็ฟังคลิปนี้ให้จบเรามั่นใจว่าถ้าทุกคนฟังเราจนจบแล้วเอาไปทำตามอ่ะทุกคนจะเข้าใกล้ชัยชนะมากขึ้นจริงๆเราสัญญาเราสาบานเลยการแข่งเต้นครับทุกคนจะต้องเลือกเพลงก่อนว่าอยากใช้เพลงอะไรการใช้เพลงอะไรในการแข่งเต้นเนี่ยเรา ทำคลิปไว้แล้วนะครับอยากให้ทุกคนย้อนกลับไปดูอาจจะพูดงงๆเอฟเฟกต์เยอะแยะแล้วก็นั่งหัวไหล่หน่อยก็อดทนฟังเพราะว่ามันมีสาระจริงๆอันนั้นไปลองฟังดูอ่ะเราก็จะเล่าคร่าวๆให้ฟังก็คือทุกคนจะต้องเลือกเพลงที่มี dynamic แล้วก็มีความน่าสนใจจัดโชว์ดีๆรูปแบบของเพลงและรูปแบบของโชว์จะต้องไปในทิศทางเดียวกันคอนเซ็ปต์ด้วยนะชุดด้วยนะจะเลือกเพลงเต้นจะใช้โชว์ไหนเต้นต้องดูคนในทีมด้วยว่าไหวไหมและดูระยะเวลาในการซ้อมด้วยนะครับคือถ้าทุกคนน่ะมีเวลาซ้อมแค่2อาทิตย์จะเลือกเพลงที่มันแบบโอ้โหมหากาพย์ศิลปินเลยอย่างนั้นน่ะมันก็เป็นไปไม่ได้ที่มันจะออกมาดีนึกออกปะศิลปินยังซ้อมตั้งหนักตั้งนานกว่าเขาจะได้เท่านั้นน่ะเราเป็นใคร <laughs> ทำไมถึงพรสวรรค์ขนาดนี้พอทุกคนเลือกโชว์ได้แล้วเลือกเพลงได้แล้วเนี่ยอย่างต่อมาทุกคนจะต้อง คำนวณอะไรคำนวณคะแนนครับผมคือการแข่งเต้นเขาจะบอกเกณฑ์มาใช่ป่ะว่ามีเกณฑ์อะไรในการตัดสินบ้างอันเนี้ยคือโคตรสำคัญสำคัญที่สุดแต่เอา paper มาแล้วก็มาไล่ดูเลยว่ามีคะแนนอะไรบ้างบางงานมันคะแนนมันไม่เท่ากันอะบางงานมันมีอยู่แค่4เกณฑ์บางงานมีอยู่7เกณฑ์สมมติว่างานหนึ่งมีคะแนนเต้นมีคะแนนชุดมีคะแนน entertain มีคะแนนความเหมือนศิลปินกับอีกงานหนึ่งมีระเบียบร่างกายคะแนนความเหมือนศิลปินคะแนน entertain คะแนนชุดคะแนนความคิดสร้างสรรค์และคะแนนอื่นๆคะแนนพิศวาสอะไรต่างๆแค่เกณฑ์เปลี่ยนรูปแบบโชว์ของเรามันก็เปลี่ยนสมมติว่างานแรกมี4เกณฑ์ความแข็งแรงในการเต้นระเบียบร่างกายอะไรต่างๆ25คะแนนชุดอีก25คะแนน entertain 25คะแนนความเหมือนศิลปินอีก25คะแนนถ้าทุกคนจัดโชว์แบบเต้นหนักๆเต้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเต้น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 จนจบปุ๊บแต่ว่าชุดไม่ดีไม่ค่อยมี entertain กับความคิดสร้างสรรค์ทุกคนอาจจะได้คะแนนเต้นเต็ม25เลยแต่ได้คะแนนชุดน้อยคะแนนความคิดสร้างสรรค์น้อยแล้วคะแนนความเหมือนศิลปินอีกครึ่งหนึ่งมันก็ได้น้อยนึกออกป่ะมันก็จะได้แค่แบบ 30-40 คะแนนแต่ถ้าทุกคนจัดโชว์ดีๆว่าแต่สมมติอย่างนั้นเนี่ยมีแค่4เกณฑ์เองมีเต้นแค่เกณฑ์เดียวทุกคนก็ไม่ต้องเอาเต้นไปเยอะเอาแค่พอให้มันฟันคะแนนได้25คะแนนแล้วทุกคนเอาเวลาไปใส่ชุดคะแนนชุดเยอะมาก25คะแนนทุกคนก็หาช่วงเปลี่ยนชุดหาสลับชุดดึงพ็อปออกมาเพื่อให้คะแนนชุดมันเยอะขึ้นความคิดสร้างสรรค์ทำให้มันแปลกใหม่ทำให้ว้าวหักมุมปุ๊บปั๊บกับอันนึงความเหมือนศิลปิน25คะแนนทุกคนก็ต้องไปแกะ feel อะไรต่างๆให้มันแน่นขึ้นเนี่ยคือการฟันคะแนนทุกคนต้องเอา paper ของงานมาติ๊กเลยว่าเราจะฟันส่วนไหนจะฟันส่วนไหนดู paper แล้วค่อยไปตัดเพลงเลือกเพลงคุยกับทีมนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องทำต่อมาคือชุดกับการแต่งหน้าเลยเรารวบเลยแล้วกันทุกคนจะต้องเตรียมชุดกับเครื่องสำอางให้ดีหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่แบบก็แค่ชุดเต้นให้ดีก็ชนะแล้วป่ะไม่จริงนะครับชุดสำคัญมากโคตรสำคัญแต่งหน้าด้วยนะมันสำคัญมากทุกคนอย่ามองข้ามสิ่งนี้เคยสังเกตป่ะบางทีมอ่ะเดินขึ้นไปก็แทบจะรู้แล้วว่าอีทีมเนี้ยจะชนะแค่เขาแต่งตัวครบเครื่องเดินไปยืนอย่างสง่าเนี่ยมันก็ดูออกแล้วว่าทีมไหนมันน่าสนใจกับทีมไหนไม่น่าสนใจประสบการณ์ที่เราเคยเป็นกรรมการแข่งเต้นมาแบบมาทั้งชีวิตนี้นะเราอ่ะแยกออกเลยว่าทีมไหนจะเต้นดีจะเต้นไม่ดีแค่ชุดกับเครื่องสำอางเครื่องแต่งหน้าแล้วส่วนใหญ่ที่ มองข้ามสิ่งนี้ไปจะเป็นเด็กเด็กมัธยมเด็กที่เริ่มเต้นใหม่เขาจะไม่ค่อยมองเห็นสิ่งนี้จำข้อนี้ไว้เยอะๆนะครับชุดกับเครื่องสำอางสำคัญมากไปจัดลำดับความสำคัญดีๆนะครับอ่ะพอทุกคนมีเป้าหมายเลือกเพลงได้แล้วรู้งานแล้วรู้เกณฑ์แล้วรู้กรรมการแล้วรู้ชุดแต่งกายแล้วทีนี้สิ่งสุดท้ายที่ทุกคนจะต้องทำก็คือการซ้อมซ้อม เยอะๆใช้คำว่าเยอะๆเยอะแบบเยอะๆ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงคือมันต้องเยอะมากๆจริงๆเพราะถ้าพวกแกไม่ซ้อมซ้อมน้อยมันจะมีความพะวงในความคิดอะเคยเป็นปะคืออาจจะเต้นถูกเต้นผิดแล้วไม่รู้แต่สายตาในความซ้อมน้อยมันจะมีความแบบกังวลคนเต้นใหม่อะจะมีแทบจะ 100% เลยถึงจะซ้อมเยอะแค่ไหนมันก็ยังมีอยู่นะครับเพราะงั้นการที่เราซ้อมเต้นเยอะซ้อมกับเพลงเยอะๆซ้อมกับทีมเยอะๆโชว์เยอะๆมันจะทำให้โชว์เรา smooth ขึ้นการเปลี่ยนบล็อกต่างๆมันก็จะไหลลื่นขึ้นแล้วก็การซ้อมเยอะทำให้เราลดความกังวลได้ด้วยมันจะไม่ค่อยตื่นเวทีเพราะเราซ้อมมาเยอะแล้วอะมันไม่มีอะไรให้กังวลแล้วที่ออกปะก็คือซ้อมมาเยอะแล้วเพราะงั้นขยันซ้อมนะครับหลักๆอ่ะมันมีแค่นี้เลยเว้ยมันมีแค่ไม่กี่อย่างแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือทุกคนต้องมีเป้าหมายเป็นเป้าหมายเดียวกันนะ ถ้าทุกคนมีเป้าหมายคนละอย่างมันก็จะมุ่งไปคนละอย่างนึกออกปะไปคุยกับทีมให้ดีๆการซ้อมก็ต้องซ้อมให้ครบคนขยันแล้วก็ปรึกษาทีมเยอะๆนะครับทุกคนไปย้อนดูดีๆว่าเราพูดอะไรไปบ้าง list เป็นข้อแล้วก็ช่วยกันคิดโชว์มันจะออกมาดีทุกคนจะมีสิทธิ์ที่จะชนะมากขึ้นอ๋อแล้วก็เรื่องเพลงนะอย่าลืมไปดูนะครับเราไม่ได้จะขายคลิปตัวเรานะคือเราพูดอันนั้นไว้ยาวมากแล้วถ้าเราพูดอันนี้ด้วยมันก็จะยาวเข้าไปใหญ่การเลือกเพลงสำคัญแบบ 80% เลยเลือกเพลงเลือกโชว์สำคัญมากสำคัญสำคัญสำคัญเราไม่รู้จะบอกว่าสำคัญยังไงดีเราสัญญาถ้าทุกคนทำได้ทุกคนจะเข้าใกล้จะชนะมากขึ้นโดยที่เรา อาจจะไม่ได้เต้นดีที่สุดในงานนั้นก็ได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็น engagement ให้กับช่องแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆที่ประสบปัญหาเดียวกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
Feel like falling deeper. Colder nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 졌던 내 사랑이 식어 기대만 하는 것도 난 힘들어. No, I can't, just can't. 가져 내 맘을 놔줘 내 가슴을 다 바쳐.